สบายดีเด้อพี่น้องทุกคนทั้งลาวทั้งไทยและกะทั้งพี่น้องที่ว่าอยู่ต่างประเทศนำเนาะมามื้อนี้เราพากันมาเฮ็ดแหนมเนืองห่อเมี่ยงกินแซ่บๆนำกันข่อยเอิ้นแหนมเนืองห่อเมี่ยงเพราะว่าข่อยเฮ็ดแหนมแล้วข่อยก็มาห่อ <laughs> เป็นเมนูที่ว่าข่อยมักหลาย อย่าท่วงสุดแม่ครัวเด้อสุดมันเซ็กซี่เพราะว่าเฮ็ดกลางคืนหลังเลิกเวียกหั้นนะอะดะอะดะเฮ็ดอาหารตอนกลางคืนกินแล้วแล้วก็ไปนอน <laughs> ข่อยเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยหนึ่งก็คือข่อยจะผักกระเทียมกระเทียมนี่นะเอาเป็นไปได้ให้มันมุนๆนี่เด้อกระเทียมมาเด้อหัวหอมกับมุนๆเฮ็ดมุนๆโลดและแล้วก็ข่อยจะเอาไปขั่วก็คือใส่น้ำมันไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่กระเทียมเฮ็ดไฟอันเนาะไฟอ่อนๆเด้อพวกเจ้าเด้อแต่ในคลิปมันจะคือไฟแรงแต่ว่าข่อยฟ้าวเฮ็ดได้แต่ที่จริงแล้วไฟอ่อนๆจะไปเฮ็ดไฟแรงคือแม่ครัวได้ <laughs> อันนี้คือเป็นถั่วดิน butter ก็คือบัตเอ่อ peanut butter นะถั่วดินตำนั่นแหละ เอาแบบง่ายๆเนาะเพราะว่าบ่มีเวลาแล้วก็อันส่วนหลายสูตรนี่เนี่ยคือเป็นสูตรแต่ว่าคนที่ว่าอยู่ต่างประเทศเด้ออยู่ใกล้บ้านหั้นนะคันอยู่บ้านเฮาก็เอาผสมถั่วดินเอาเครื่องปอกเครื่องปรุงบดใส่กันก็ได้นะแต่สำหรับข่อยเฮ็ดแบบง่ายๆหั้นนะอันนี้คือเป็น hoisin sauce ของเวียดนาม ไฟน่ะอ่อนๆเด้อตอนใส่อันน่ะ butter ลงไปบ่ทันมันไหม้เด้อันใดก็เป็น sweet sauce ก็เป็นซอสหวาน เอาเป็นซอสหวานของเวียดก็ได้หรือว่าเป็นของไทยก็ได้เนาะที่ว่าเป็น black sweet sauce หั้นนะแล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำไวๆได้บ่ซั้นมันไหม้เพราะว่าอันน่ะพวกอ่าพวกสังกอถั่วถั่วนะ butter หยังทำมันไหม้ไวแล้วเขาจะใส่น้ำส้มสายชูลงไป ใส่เกลือลงไป ใส่เครื่องปรุงนั่นแหละรสชาติก็คือเราปรุงเอาแล้วเรามักแบบใดแล้วก็ใส่พริกไทยไปนำหน่อยหนึ่งอันนี้คือข่อยใส่ผงปาปริก้าเด้อให้สีสันมันสวยงาม <laughs> ไผบ่มีก็บ่ต้องใส่หรือว่าไผไผบ่อยากใส่คือบ่ต้องใส่เนาะแต่ข่อยใส่อันนี้คือเป็นเอ่อน้ำแจ่วน้ำจิ้มนั่นแหละแล้วข่อยจะมาเฮ็ดเป็นส่วนแหนมเนาะอันนี้คือเป็นหมูที่ว่าข่อยซื้อเป็นแบบบดละเอียดอันนี้ข่อยก็จะใส่กระเทียมไปกระเทียมลงไปแล้วก็แป้งเป็นแป้งสิงคโปร์บ้านข่อยเอิ้นแป้งสิงคโปร์ส่วนพี่น้องฝั่งไทยเนี่ยคือเอิ้นแป้งมันสำปะหลังเด้อแล้วก็ผงฟูแล้วก็อันน่ะซอสอันนั้นแหละ sweet sauce ของเวียดก็ได้หรือว่าบ่ใส่ก็ได้ค่ะถ้าผู้ใดย้านมันดำหั้นนะใส่ผงคนอร์แล้วก็พริกไทยใส่เกลือขาดเกลือบ่ได้เด้อการเฮ็ดของกินนี่นะมันจะจางบ่แม่นหยังดอกใส่น้ำเย็นไปหน่อยหนึ่งอย่าใส่หลายได้ถ้าผู้ใดจะมักแบบเด้งๆดึงๆนะมีเวลาแหน่ก็เอาบดก็ได้เด้อถ้าว่าอันน่ะซีนผู้ใดซื้อมาแบบบดบ่ละเอียดนะสำคัญในการเฮ็ดแหนมเนืองนี่มันต้องแบบเนื้อมันคล้ายๆคือเนื้อหมูยอหั่นแหละเฮาเฮาอันเฮาบดเนะละเอียดเนียนส่ำใดเนื้อของหมูเอ่อของที่ว่าแหนมมันแฮ่งเด้งส่ำนั้น หลังจากนั้นเขาก็จะมาปั้นขึ้นรูปผู้ใดจะปั้นแบบใดก็ได้ตามสะดวกเด้อปั้นใหญ่ปั้นน้อยก็ได้เด้อแต่ว่าของข่อยจะปั้นแบบพอดีห่อหั้นนะพอดีแต่ว่าห่อเอ่อเมี่ยงอันน่ะม้วนหนึ่งหั้นแหละ นี่จะปิ้งปิ้งบางคนเขาก็จะทาน้ำอิหยังก็อันน่ะเวลาปิ้งแล้วนะเขาจะทาน้ำผึ้งเนาะแต่ของข่อยน่ะข่อยใส่ไป sweet sauce อะนะข่อยมันก็เลยบ่ต้องทาเพราะมันหวานแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นก่อนเราจะห่อนะเราต้องพักให้มันเย็นก่อนเด้จะไปห่อตอนมันร้อนเด้ <laughs> พอผักสดๆอิหยังมันสิตายเบิดมันสิไปหมาดผักเนาะต้องปะให้มันเย็นก่อนเราจะไปห่ออันนี้คือเป็นแผ่นเมี่ยงอันน่ะเมี่ยงสดของเวียดนามสูตรน้ำแจ่วลืมบอกไปสูตรน้ำแจ่วนะจะหากินได้อ่าในห้างขายอ่าอาหารเวียดเด้อถ้าว่านี่นะสิมันจะเป็นเอ่อถ้าผู้ใดที่อยู่ในม้ามือที่ว่ามันเป็นเอ่อห้าง Emporia นะที่ว่าเขาสั่งแบบซี้นี่แบบเดียวกันเลยถ้าเขาสั่งเป็นเมี่ยงที่ว่าเมี่ยงกุ้งเมี่ยงสดแบบซี้นะหรือว่าอันอันนี้นะเขาจะมีน้ำจิ้มแบบที่ข้อยเฮ็ดนะแบบเดียวกันเป๊ะเลยบ่แตกต่างกันเลยประมาณนั่นแหละ <laughs> แซ่บเดะเฮาจะเฮาจะกินแบบแต่ห่อเป็นแบบใส่ผักใส่หยังก็ได้แต่ว่านี่คือข้อยเฮ็ดแบบว่ารวดเร็วทันใจเพราะว่าข้อยห่อไปกินบ่อนเฮ็ดเวียกนำหั้นนะเพอเดี๋ยวนี้เฮ็ดเวียกประจำแล้วเนาะมันก็บ่ค่อยมีเวลานะหลายคนก็ถามมาว่าแม่ครัวหายไปไสบ่ได้หายไปไสดอกคือว่าเอ่อเฮ็ดเวียกประจำมีเวียกประจำเฮ็ดแล้วมันก็บวกทั้งแบบเอ่อหลายๆอย่างเวลาก็มีส่วนเนาะการเฮ็ดคลิปข้อยก็เลยอันเอ่อคลิปของข้อยมันก็เอ่อจะค่อนข้างบ่คือเก่านะจะปรับเปลี่ยนไปแบบว่าจะจะไวจะเน้นแบบว่าอืมกินอยู่ต่างประเทศสำหรับคนบ่มีเวลาหั้นนะบ่ได้ละเอียดคือแต่กี้แหละเด้อต้องขอโทษขออภัยและก็บางเทื่อการแต่งตัวแต่งเอ่อเอ่อผมอิหยังแบบซี้นะก็แบบบางเทื่อเฮ็ดเอ่อที่จริงแล้วข้อยก็บ่ได้สิแบบว่าจริงจังในเฮ็ดเอ่อ YouTube ในตอนนี้เพราะว่ามันมีเวียกประจำแล้วมันก็บ่ได้มีเวลาแต่ว่าถ้าว่าเออแบบเมนูใดที่ว่าเฮ็ดกินหรือว่าแบบว่ามีเวลาแหน่น้อยหนึ่งหน่อยข้อยก็ถ่ายไปเลยหั้นนะแล้วก็กินแล้วแล้วก็ไปนอน <laughs> เป็นอันเรียบร้อยเห็นบ่ใส่เฮาก็ใส่หมักเผ็ดใส่อันน่ะเฮาจะใส่อันน่ะอันโรยหน้าก็ได้เด้อกระเทียมนำหั้นน่ะแซ่บนี่การห่อการห่อลืมบอกไปมีข้าวปุ้นมีอะไรถ้าผู้ใดที่ว่าเป็นสายเมี่ยงๆกินน่ะจะรู้เลยเนาะการห่อเมี่ยงก็บ่มีหยังดอกมีข้าวปุ้นผักที่เฮาอยากใส่ตามใจเฮาใส่ไปโลดมันบ่ได้มีสูตรตายตัวการเฮ็ดกินผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดตามที่ตัวเองมักและก็เฮาอยู่ต่างประเทศเนาะหลายๆอย่างเครื่องมันก็บ่ได้ original เพราะมันหายากแน่แบบอิหยังหั้นนะหรือก็ตามสะดวกสบายที่ว่าเฮาอยู่ต่างประเทศอยู่ใกล้บ้านหั้นนะ <laughs> เฮาก็เฮ็ดแบบสตามตามสบายที่ตามสไตล์ที่เฮาหากินได้เนาะ ลองเฮ็ดกินเด้อแซ่บๆอย่าลืมการที่จะให้อ่าเอ่อที่ข่อยบอกไปเนาะเนื้อแหนมมันนี่มันแน่นหั้นนะบดนำบดโลดบดไปเลยแต่ว่าข่อยหาซื้อแบบละเอียดมาแล้วแล้วข่อยก็บ่มีเวลาข่อยจะใช้มือแบบนวดจนมันเหนียวจนมันแข็งพู้นแหละ มาเด้อมากินนำกันลองเฮ็ดเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่ <laughs> แม่ครัวก็สิไปแหละแล้วแล้วก็สินี่แต่ว่ายอมรับว่าแซ่บเลยเด้เมี่ยง <laughs> เฮ็ดกิเฮ็ดเองแซ่บเองเนาะบางคนเขามากินนำเขาก็บ่แซ่บแหละ มาเด้อมากินนำกันบ๊ายบาย.